เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่า สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำภารกิจอีกเช่นเคยนะ โดยภารกิจที่ผมจะทำนะครับ นั่นก็คือ AKM ไม่ใช้สโคปทั้งเกม จะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับ AKM ที่ไม่มีสโคปนะ ซึ่งปกติมันก็โอ้โห เป็นปืนที่ดีดมากๆอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผม ไปครับ ลง Paradise Resort นะครับ หลังจากที่เรานี่ลงแต่บูทแคมป์มาค่อนข้างที่จะหลายคลิปนะครับ คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เหมือนเดิมครับ ใช้สูตรโดดลงอย่างรวดเร็ว ใช้ความเร็วนะครับ ในการโดดประมาณ 234 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็เอียงตัวไปยังจุดที่เราจะลงนะครับ ง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากโดดร่มลงแบบรวดเร็วนะครับ ก่อนอื่นนะผมต้องทำการหาปืน AKM ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้ ชืบ ชุดเกราะนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ หาปืนก่อน M762 นะครับ ในนี้ไม่มี เวรกรรมละ เฮ้ย เดี๋ยวใกล้ๆเลย แต่ตอนนี้ผมยังหาปืนไม่เจอ <laughs> ตายตาย วันนี้ไม่มี โอเค เจอแล้วครับ เอ้า โอ้โห อ๋อดีนะครับ เจอพอดี ไม่งั้นนี่ไม่รอดแน่นอนนะเมื่อกี้ ตอนนี้เราคิวไป1ตัวแล้วนะ ไปครับผม ตอนนี้วิ่งหาคนในพาราไดซ์เลย เดี๋ยวนะข้างหน้า มีเสียงเท้านะครับ ต้องระวังครับผม ไม่มี น่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า โอเค จังหวะนี้ผมหากระสุนหาปืน AK อีกสักกระบอกหนึ่งนะครับ เอากระสุนมา แล้วก็แมกกาซีน เอามาสิ เอาเสียงปืน ข้างหน้านะครับ ผมจะไม่สามารถใช้สโคปได้นะครับ ได้แค่เล็งอย่างเดียวนะ หรือว่ายิงแบบไม่ต้องเล็งเท่านั้นนะครับ เจอแล้วครับ AKM อีกกระบอกหนึ่ง เฮ้ยเกาะ3เยี่ยมเลย ดูตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้ก็ไม่มี ระแวงไปหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับลงพาราไดซ์เนี่ย โอเคขึ้นมาครับผมขอขึ้นมาซุ่มยิงบนนี้ก่อน ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียงเท้าครับ อ้าวนี่ไง แตก เอ้าโหอันนี้บอทนะครับ เรียบร้อยครับผม น่าจะหมดแล้วนะ ในพาราไดซ์ไม่น่ามีแล้วครับ โอเคเก็บกล่องครับ หมวก3เอายามาครับ กระสุนโอ้โหมีคา98ด้วย เสียดายมากเลย ขอระเบิดควัน ไปครับผม ตอนนี้เราต้องเข้าวงแล้ว นี่ครับโอ้โหวงบีบไม่ไกลมากครับไปครับไป ข้างหน้าเป็นบูทแคมป์นะ ยังมีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดูแป๊บ เย้ย ยังมีคนอยู่ โอเค ลงมาครับผม ขอจัดการคนที่อยู่ในบูทแคมป์ก่อนเลย นี่ครับเสียงปืนข้างหน้า เอ้ย ใกล้ๆเลย โอเคเข้ามาดูในโกดัง เอ้า แตก เละครับผม โอเคยังไม่หมดนะครับ ต้องระวัง ผมขอดูแป๊บนึงนะ ดูตรงตึกแดงนะครับ เอ้านี่ไงข้างหน้า อยู่ตรงชั้น2นะครับ จังหวะนี้ ค่อยย่องเข้าไปสังหารมานะครับอยู่ชั้น2นะครับ โอ้โหเสียงเท้าวิ่งตึกตึก มันรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย ระแวงเหมือนกันครับเนี่ย อย่าเพิ่งรู้ตัวนะ อึ๊บเอาปีนสิ เอาข้างหน้า เอาเวรกรรมตก โอ้ยเดี๋ยวขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อ้าว โอ้โหอันนี้บอทครับ โอเคโอเคผมจัดการบอทก่อน แล้วมันก็รู้ตัว เสียงเท้า เออ เตียก โอ้ยังดีที่รอดมาได้นะครับจังหวะนี้ปั๊มยาเลย เสียงปืนได้ยินอยู่ข้างหน้านะครับ ดูแป๊บ เอ้า <laughs> มันแอบอยู่ครับ มันหลบอยู่ตรงแท่งหินข้างหน้านะ อยู่ด้านหลังตึกตรงนี้นะครับ อยู่ ตรงไหน เอ้า หายไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เอ้า <laughs> อยู่ข้างหน้าครับผม เอาเวรกรรมยิงไม่โดน เออ เรียบร้อยครับเกือบไปเหมือนกันครับเนี่ย จังหวะนี้ปั๊มยาเลย เสียงปืนข้างหน้านะครับ โอเคจังหวะนี้ผมขอ ดูกล่องนี้ก่อน มีชุดเกราะไหม มีแต่เกราะหนึ่ง เสียงปืนอยู่บนเนินนะครับจังหวะนี้ผมวิ่งไปดูก่อน AK นี่เป็นปืนที่บอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยแรงดีดที่สูงนะครับ มันเป็นปืนที่เหมาะกับการโจมตีในระยะใกล้นะครับ เอ้า <laughs> กำลังฟาร์มของ แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดนะครับ ใครมันโยนมา โอเค ต้องระวังครับผม ตอนนี้ผมค่อนข้างจะระแวงมากเลย ระแวงไปหมดแล้ว อยู่บนเนินหรือเปล่าเนี่ย ต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามีแค่ AK และที่สำคัญ ไม่มีสโคป โอเคครับผม ดูกล่อง เพื่อความปลอดภัยครับ โยนระเบิดควันเลย ชุดเครื่องมือแพทย์ มีเก็บเสียงนะครับ เอามา เก็บเสียง เก็บเสียง นี่ไง เยี่ยมครับผม มีชุดเกราะไหมมีเกราะ2อยู่นะครับ ก็ยังดี โอเค ตอนนี้ไปครับผม อยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นจุดสนใจนะ ตอนนี้เหลือ10คนนะครับ แล้วก็คิวไป8ตัว เอ้า เดี๋ยว เอาเวรกรรม <laughs> โอ้ย กว่าจะยิงตาย <laughs> โอ้ย อย่างฮาเลย <laughs> โอเคครับผม เกือบไปนะครับ มาอยู่บนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย เดี๋ยว มีคนวิ่งมาแถวนี้นะครับ ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหน ผมดูแป๊บนึง อยู่ด้านล่างหรือเปล่า ได้ยินเหมือนเสียงคนกำลังคานอยู่นะครับ เวียนแล้วไง โอ้ยเอาไงดี วงก็จะบีบ มันรอดักยิงผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย เวียนละ คือถ้าตอนนี้ผมวิ่งเข้าวงนี่ผมอาจจะโดนยิงจากด้านหลังก็ได้นะครับ วงบีบมาแล้ว รอครับรอ รอมันวิ่งเข้าวงนะ เฮ้ย โอเคโอเคปั๊มยาครับผม เวียนแล้ว หรือว่าผมหลอนไปเองเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ผมเข้าวงก่อนเลย ไม่ไหวแล้วตอนนี้วงบีบโคตรแรงเลยครับ แล้วชุดปฐมพยาบาลตอนนี้หมดแล้ว สวยแล้วไง ทันไหมวะเนี่ย ปั๊มยา เร็วๆสิ น่าจะทัน เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เป็นน้ำนะครับ ขึ้นสะพานไปเลย ไม่รู้ว่าหลอนไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าผมได้ยินจริงๆนะครับ แต่ตัวมันหายไปแล้วนะ โอ้ ปิดประตู เปิดทำไมวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้เรามีแค่ผ้าพันแผลนะ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับจังหวะนี้ เอ้ย ข้างหน้าครับ เสียงปืน แต่ว่าบนหัวเนี่ย ได้ยินเสียงเท้านะ หรือว่ามันอยู่บ้านข้างหน้านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ้าวเดี๋ยววงบีบมาแล้ว ไปครับจังหวะนี้ ชึบ เอ้า มีเสียงเท้าบนบ้านข้างหน้านะครับ โอเคผมหลบหลังกำแพงแล้วกันครับ ตอนนี้เหลือ4คนนะ เอ้าเวรกรรมใครโยนระเบิดมาวะเนี่ย ไม่ตาย แตก ตอนนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นนะครับ ลุ้นครับลุ้น โอเคจังหวะนี้ผมวิ่งขึ้นเนินก่อนเลย งูเลย ชึบ โอเคปั๊มยา อยู่ด้านล่างหรือเปล่าเนี่ย เอ้านี่ไง ตาย เรียบร้อยครับผม <laughs> เต้นโชว์เลย โอเคครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจ AKM No Scope นะครับบอกได้เลยว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า